สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่ฮึมื้อนี้อาจารย์
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
ปิดแม่
ฮะ
ปิดโลด บ่ปิดก็ได้ แล้วแต่
บ่ทันแน่ อาจสิได้วางบีม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่อาจารย์
วันนี้วันที่ 22 ครับ มื้อนี้ครับ
22 เนาะ
เออ มันมีบีมอยู่ตัวนึง
วันที่ 22
วันที่ 22 มื้อนี้ผมก็เดินทางมาฮอดสำนักงานเสียงวิหคเรียบร้อยแล้วครับผม มาฮอดว่างหันลงรถแบบรถว่าเฮากะดับหม่องใดนะครับ นี่มาฮอดทีมงานเพิ่น อาจารย์แพรเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังครับ เจ้าเฮ็ดหยังนี่
วางระบบไฟ ติดตั้งระบบไฟใหม่
โอ้ เอาขึ้นไว้เก่า
ครับผม เอาขึ้น
ติดให้มันไว้หม่องเก่าเด้อ อ้ายเด้อ
บ่หม่องเก่าแล้วครับ ก็เบิ่งด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวาครับนี่ โอ้ย ง่าย
เบิ่งนะครับ พุ่น เพิ่นติดใส่หม่องเก่าบ่นั่น โอ้ ติดบ่ถืกหม่องเลยนี่ นี่ๆ ข้อยจื่อได้อยู่นี่ บ่ได้ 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 ติดใหม่ ติดใหม่ เอาลงมาติดใหม่นี่ นี่ๆๆ
กูยังเสียวลงมาอีกอยู่ติ
เออ อันจอก็ติดบ่ถืกหม่องเก่าเลยนี่ เห็นบ่นี่ ไฟก็บ่ติดหม่องเก่า ข้อยก็สิติดหม่องใหม่กันนะ ปวด โอ้ นี่ๆ อู้ ไฟคือหลายแต่มื้อนั้นคือหน่อยๆ หนึ่ง ไปเวทีสายัณห์ซาวด์คือหน่อยๆ หนึ่ง ว่าแต่บ่หลาย มันหากองอยู่คือหลายแท้
กองนี่หลาย
เอากองมากองโซ่ซื่อว่านี่ มันติดมานี่ พู้น ไฟเพิ่นซื้อมา หัวหน้าเพิ่นซื้อมาใหม่ 2 ล้านพู้น ไปร้านแรกบ่มี มันมีร้านที่สอง
แม่นครับ
บ่มีไผเล่น เล่นเอาเองนี่ล่ะ พู้นครับ โอ้ บรรยากาศครับ ไฟ โอ้ อลังการนี่ เก็บมาเบิดบ่ล่ะ ไปออกงาน
โอ้ จัก
เก็บมาเบิดบ่ล่ะ โอ้ พู้น บ่เบิดเด้นี่ ไฟบีมใหม่ 20 หลอด เก็บมาเบิดบ่ คือเห็นสองหลอดหนึ่ง พู้นครับ โอ้ บ่ได้เอาไปนำบ่นกสองตัวนี่
บ่ครับ
โอ้ คันเอาไปนำคือสิงามเว้ย พู้น <coughs> จอกำลังติดครับ ติดแล้วได้ละสองข้าง มื้อนี้เพิ่น 4-5 ทุ่มแล้ว เพิ่นเมื่อยบ่จัก เพิ่นบ่ทันติด ช่างแม็ก นี่ป้ายใหม่ครับนี่ ป้ายใหม่ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่เนาะ
รอดอยู่ครับ
รอดอยู่ ได้สองงานอยู่ แต่ว่างานที่สามนี่บ่รับประกัน
ผมทากาวไปวันหนึ่งครับนี่
แน่
ทากาวไปวันหนึ่งครับนี่
นั่น
เอากาวแปะ
นั่น ว่าแล้วมันแหว่งว่า ว่าอยู่ มันสมอยู่บ่ 80,000 นี่ สมอยู่ดอกว่า แต่ว่าหั่นจักสิสมส่ำใด โอ้ พุ่นเบิ่งแหน่พุ่น แล้วแล้วบ่นี่
แล้วครับ
เขาเจ้าเฮ็ดกล่องมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ กล่องไฟก็มาแล้วครับ
โอ้ อลังการยิบยับยิบยับคือเก่าเนาะ เครื่องเสียงข้อยก็สิลงมื้ออื่นพุ้นล่ะ มื้อนี้บ่ทันลงดอก หนาว
หนาวกันครับ ร้อนครับ หนาวกันครับ
ขี่รถมาซั่วสิฮอด โอ้ ไฟ ปวด <coughs> เพิ่นได้ใช้เครื่องปั่นเฮาอยู่บ่ อันมื้อนั้น
อะไรครับ
เพิ่นได้ใช้เครื่องปั่นเฮาอยู่บ่มื้อนั้น
ใช้ครับผม ฮะ
มื้อนั้นแหม
ใช้
บ่
ใช้มื้อวานนี่ มื้อก่อนบ่ได้ใช้ โอ้ เพิ่นไล่สองมื้อบ่ได้ใช้ มื้อแรกเพิ่นบ่ได้ใช้ มื้อแรกใช้ไฟบ้านเอา มื้อสองจะมาใช้ไฟ
จะเซาเฮ็ดแล้วบ่ คือหาผ้ามาคลุม
ปกไว้ก่อนครับ เฮ็ดไปแล้ว
บ่แล้วดอกติ แล้วอยู่แล้ว แล้วอยู่แล้วสาดติ <laughs> ปวดครับ ข้างไฟ โอ้ ปวด เอ้า มามื้อนี้บ้านพักอันหลังใหม่นี่คือทาสีวะ มื้อนั้นบ่ทันทาตัว โอ้ ไปอาทิตย์หนึ่งเขาก้าวหน้าไปหลายเว้ย บ้านพักใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว พี่เบิ่งครับ หมอลำกับหางเครื่องเพิ่นเฮ็ดหยัง เอื้อย พากันเฮ็ดหยังเอื้อย พากันเฮ็ดหยัง
เฮ็ดดอกไม้จ้า
โอ้ ดอกไม้ ดอกไม้
ดอกไม้วงจ้า
งานอิหยังน่ะ <laughs> โอ้ ดอกไม้พุ่นกำลังเฮ็ด
บ่ได้แล้ว
โอ้ ตื่นเบิด ข้อยก็ตื่นคือกัน พุ่นไฟอยู่ในรถบ่ทันได้ออกมาเบิดอยู่ บ่ยังแต่ลังมันบ่ เอาลังลงให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยสิไป ปวด ไฟก็รถหนึ่ง กับจอ ไฟใหม่ครับ จากดีไลท์ครับ ซึ่งอัน
บัดมื้อที่สองบ่มีปัญญาถ่ายอีกเลย เพราะว่าข้อมูลเต็ม ความจำเต็ม บ่ได้ถ่ายอีก แต่ว่าเจ้ากระตุ้นกันเนี่ย เอาแต่ว่ามื้อเราบ่ได้ลงกันเลย บ่ได้หัวก้าว
ความอลังการ ไฟเพิ่น
ฮะ
โอ้ย
อะไรก็ นี่ละ นี่ละ เสื้ออาจารย์นี่ไหม
นั่น ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว เจ้าติดบ่อยู่หม่องเก่าอีหลีพุ่น
ได้อยู่ไสวะ
โอ้ย
ปอนไล่ข้างอยู่ไสบัด
ติดมันอยู่หม่องเก่าแหน่อาจารย์ ติดหม่องใหม่ไปเรื่อยเว้ย พุ่นจอก็ติดหม่องเก่าบ่ได้ บ่ติดหม่องเก่าเลยนี่ แม็ก แม็ก ไปซื้อน้ำมันแม็ก <laughs> ซื้อน้ำมัน ถึงเครื่องปั่น
เหลืออยู่พันหนึ่งอะ
ว่า มื้ออื่นนี่ลองเครื่องบ่ มื้ออื่น
ลองนะ
ลองไฟบ่
ลองเลย
โอ้ย ลองแต่มื้อนี้มันก็สิบ่เบิดหลายบ่
เหลืออยู่เครื่องถัง
บ่
ก็เจอกันหน่อย
อ้าว อิหยังเนาะ จุยกันหน่อย จากกำเนิด ภาษาอิหยังเนาะ เสียงวิหค เบิ่งบรรยากาศครับผม กำลังติดตั้งจอไฟ ระบบเสียงบ่ทันได้ติดครับ มื้ออื่นจั่งสิดำเนินการ นี่จอกลางกำลังติดไปส่ำนี้ จอข้างเรียบร้อยครับ ยังจะต่อสายว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ นี่ มีฮอดลูกตุ้ม มีฮอดลูกตุ้มในวงนี่ มื้อนั้นได้เอาไปอยู่บ่ลูกตุ้ม บ่ลูกตุ้มไปวะ โอ้ย บ่ได้หมุนเลย ลูกห่วง ลูกห่วงเลย เสียบปลั๊กหมุน
ให้แม่นเอาไปแตกอะ อันพวกอันเหลี่ยมๆ ให้เอาไปคู่ออก
อันเหลี่ยมๆ คู่ออกเบิดติ
หอดยอดที่โฟม
เออ
ต้องใส่ลัง ใส่ลัง ลัง
เอ้า คือเป็นได้หลายว่าบัดหาไปเวทีสายัณห์ซาวด์ขึ้นหน่อยๆ หนึ่ง เอาเจาะ คือบ่หลาย มันแม่นซุมเดียวกันอยู่เว้ย คือมาตั้งโซ่ซื่อบ่ใส่ซ้ำ <laughs> โอ้ครับ บรรยากาศตอนค่ำๆ ดึกๆ จักทุ่มล่ะ มัน 4-5 ทุ่มหรือบ่ 5 ทุ่มบ่ สู้ๆ นะทีมงาน ทีมงานหยังก่อนนี่
นี่ไง ซอบืนตายครับ ซอบืนตาย
ฮะ
ซอบืนตายครับ
ซอบืนตาย
ครับ เฮ็ดอยู่สามคนบืนตายว่าซั่น
เออ โคตรว่า <laughs> บ่ว่าแต่ซุมเจ้าซุมข่อยคือกันน่ะ สองคนนั่นตั่ว อันนี้ครับเน็ตไอดอลเพิ่นกำลังขันไฟขวกๆอยู่ พี่แม็กอิหยังก่อ
พี่เมฆไงจะใครล่ะ
พี่แม็กใครพี่แม็กไงจะใครล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นโสดว่าซั่น นั่นแหละ เพิ่นจักหน่อยเพิ่นสิดังเดะนี่ ดังไฟผิงหนาว
เป็นความ
มันหนาวมันนะ นี่นกต้น มื้อนั้นบ่ได้ไปนำสองตัว คันมันเอาไปนำมันก็สิ
โอ้ยจะไปน้ำ
เลิศกว่านี้อยู่
ไปกับปีนทักเขาแล้ว
คักเลย ปล่อยไฟใส่หยิบหยาบหยิบหยาบทุกบาดเอาไปนำ ลูกพี่ว่าให้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดให้ขันไว้ซื่อบ่ต้องต่อสายว่าติ
เออ เอาแล้ว
แม่นบ่
เป็นคนมา
แล้วใช้ระบบบลูทูธบ่คือบ่ได้ต่อสาย
พ่วง
แล้วเขาละ กูก็เลยเฮีย
อันนี้ซุมอยู่ตารางบ่อ้ายนี่ บีมซุมเก่านี่อยู่ตารางบ่ เอาปงไว้ตารางบ่
อันมื้อนั้นว่าสิใส่อยู่มัน ใส่บ่ได้
อ้าว มาสำนักงานมันใช้ได้บ่บัด
บ่ทันใดคือกันครับตอนนี้เช็คได้3ตัวครับมื้อนี้ ซ่อม
เรียบร้อยเบิด
มื้อนี้ซ่อมครับมื้อนี้
อ๋อ บ่บอกพยายันซ่อมให้เว้ยพยายันเลาซ่อมเป็นเดะ
แกะล่างมือเดียวปัญหาเกิดเลยบิน
อืม
จากที่เคยใส่มาปกติดี
มื้อนั้นแหละ <laughs> มื้อแก้ล่างมื้อนั้นแหละ
แกะล่างปัญหาเกิดเลย
มื้อแก้ล่างมื้อนั้นมีปัญหาเลยมันอันนี้แผ่นสีมันบ่เข้าล็อกมัน เป็นน้ำแผ่นสีซื่อ
โอ้ย ข้อยก็บ่จักแหล้วเห็นแต่เพิ่นทั่งเอาว่าซั้นเครื่องล้างรถ
แผ่นเป็นน้ำแผ่นสีมาตรงซื่อ แต่ตัวนี้นี่ถือฝน มื้อนั้นตัวนี้มื้อนั้นน้ำเขา
อืม
ตัวเดียวนี่
พู้นครับโอ้บ่ทันติดเบิดเดะครับแต่ก็ยังงามหลายๆเลยไฟ พู้น อลังการครับ เพิ่นสิเอาฉากเก่าหรือฉากใหม่ล่ะใส่ ได้
ฉากเก่าครับ
แม่นบ่คือบ่เอาฉากใหม่ กำนันบ่อยู่บ่
อ่า
ผู้เฮ็ดฉากบ่อยู่
แต่ว่าสร้างเฮ็ดฉากมากเลยครับ
อืม
เปิดอยู่ขี่รถเปียมันเย็นอยู่ไหม
ในนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับลำเรื่องต่อกลอน เรื่องหยังเกาะ
เอาไปมาดูนะ ไปมาล่ำ
อิหยังเกาะไอ้ใบ้บ่ ลูกที่ถูกลืมแม่นเนาะ สองมื้อครับผม วันที่25 26 กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมนะครับเด้อ ลืมติดตามลืมเข้าไปเบิ่งในกลุ่ม บัตร139 บาท มื้อนี้ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับเด้อ ฝากติดตามแหน่ ช่องยูทูบ อาจารย์จ่อยมือมิกครับ นี่อาจารย์ช่างไฟ ติดตามเพิ่นนำ อิหยังก่อช่างไฟนี่
ฝากด้วยนะครับ
ชื่อช่องเจ้า
ฝากช่อง ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง Lighting Channel ครับผม ฝากติดตาม ไปกดติดตามใครด้วยครับ
ติดตามเลย ผู้ใดเป็นหนี้ลาวก็เอามาใช้ลาวแหน่แล้ววะ
แม่นครับผม
ติดตาม ลาวขี้คร้านติดตามหมู่
แม่นครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดซับตะไคร้ ซับหัวข่า หัวขิง หัวอิหยังก็ตะไคร้ ใบมะกรูดนำนะครับเด้อ กดหัวใจนำแหน่ บ่หล่อก็กดหัวใจให้แหน่นะครับเด้อ สวัสดีครับ